แท็บเล็ต numvibe รุ่น P60 Pro Max รุ่นนี้นะครับ จะสามารถดูหนังดูซีรีส์ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ แอปแรกนะครับไอขวายยี่นะครับ สะกดถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอหนังเจอซีรีส์เต็มเลยนะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับว่าเราชอบดูหนังดูซีรีส์เรื่องอะไรนะครับ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมสำหรับแอปนี้นะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นแอปแรกนะครับ แอปต่อมานะครับ VTV ตอนนี้ก็เข้ามาที่หน้าหลักของแอป VTV แล้วนะครับ ก็ลองเลื่อนดูนะครับ มีหนังมีซีรีส์เต็มเลยนะ ก็ลองเลือกดูกันได้นะครับ มีหนังมีซีรีส์ให้เราเลือกเพียบเลยนะครับ มีหนังต่างประเทศด้วยอ่ะ อันนี้ก็เป็นแอปที่ 2 นะครับ แอปที่ 3 นะครับ อ่านว่าอะไรครับเนี่ย แอปที่ 3 มาเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีหนังมีซีรีส์ให้เลือกเต็มเลยนะครับ หนังสนุกสนุกเยอะแยะเลยนะ ทั้งไทยทั้งเทศนะครับ โอเค อ่ะ ลองเลือกดูกันได้นะครับสำหรับแอปนี้นะ เข้ามาใน TikTok แล้วนะครับ
ยำทะเลไม่ใส่หอย
10 สิ่งที่ม้าไม่ชอบ
สามารถดูได้ปกติเลยนะครับสำหรับแอป TikTok นะครับผม แท็บเล็ตเครื่องนี้นะครับ เป็นรุ่น numvibe P60 Pro Max นะครับ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ เงาวิ้งแบบนี้เลยนะครับ ขอบก็จะโค้งมนแบบนี้นะครับ สามารถใส่ซิมการ์ดอินเทอร์เน็ต 5G 4G ได้นะ มีลำโพงข้างล่างแบบนี้เลยนะครับ มีกล้องหลังแล้วก็กล้องหน้านะครับ ขนาดหน้าจออยู่ที่ 10.1 นิ้วนะครับ จอใหญ่ๆ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ดูหนังดูซีรีส์ได้สบายๆเลยนะครับ สนใจกดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ